ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การสืบค้นฐานข้อมูลงานวิจัยสำหรับบุคคลทั่วไป และนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา ในประเทศและต่างประเทศค่ะ จัดทำโดย นายณัฐรัตน์ จันทร์เครื่อง รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่หกสองหก เลขที่สาม นายณัฐวุฒิ ปันธิ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่หกสามเจ็ด เลขที่สี่ นางสาวพลอยไพลิน จินตนา รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่หกเจ็ดหนึ่ง เลขที่หก นางสาวพัฒนันท์ ศรีอ่อนทอง รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่หกแปดสอง เลขที่เจ็ด นางสาวภัทรียา นภาลัย รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่หกเก้าสาม เลขที่แปด นางสาวสมปรารถนา ทรายหมอ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่เจ็ดศูนย์ห้า เลขที่เก้า และนางสาวอัญชลี ละไม รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า เลขที่สิบสามค่ะ
ครับผม เรามาดูฐานข้อมูลภายในมอพะเยากันก่อนนะครับ โดยจะมี ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ เอ ดอท ยู พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ slash ยู พี ดี อาร์ เอ slash จี โอ ยู อาร์ เอ็น เอ แอล ครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วครับผมก็จะพบไอคอนหลักๆอยู่ สี่ ไอคอนนะครับ โดยไอคอนแรกคือวรรณสารนเรศวรพะเยาครับ ไอคอนที่สองครับวรรณสารมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ วรรณสารที่สามครับวรรณสารวิชาการเพื่อการพัฒนานวัตกรรมเชิงพื้นที่ครับ และสุดท้ายครับวรรณสาร ยู พี เจ เอส ที ครับผม เรามาดูวารสารแรกกันก่อนนะครับ เป็นวารสารนเรศวรพะเยาครับ โดยเมื่อคลิกเข้าไปในไอคอนแล้วครับ ก็จะพบหน้าต่างออกมาครับ มีมีช่องให้เรา search ครับผม และเมื่อเรา search ก็จะมี journal ที่เราต้องการออกมาครับ และถ้าเกิดว่าเลื่อนเข้าไปครับ ก็จะมีบทความครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยครับผม ไอคอนต่อไปนะครับ เป็นวารสารมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผม เมื่อเราคลิกเข้าไปในไอคอนครับ ก็จะมีช่อง search ครับ search บทความครับ และเมื่อเราเลื่อนเข้าไปข้างล่างครับ ก็จะเจอบทความครับ สามารถกดดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้เลยครับ ต่อไปไอคอนต่อไปครับ เป็นวารสารวิชาการเพื่อการพัฒนานวัตกรรมเชิงพื้นที่ครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปในไอคอนครับ ก็จะมีช่องให้เรากด search ครับ และก็เมื่อเลื่อน ไปข้างล่างครับ ก็จะเจอ พี ดี เอฟ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ ต่อไปครับอันสุดท้ายครับเป็น ยู พี เจ เอส ที ครับ เมื่อเรากดเข้าไปครับ ก็ ก็จะมีมีช่อง search เหมือนกันครับ และ เลื่อนไปข้างล่างกดไฟล์ พี ดี เอฟ ดาวน์โหลดได้เลยครับผม
ค่ะต่อไปเป็นเรื่องฐานข้อมูลวิจัยภายนอกมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ก็จะรวบรวมโดยส่วนงานของศูนย์บรรณสารและการเรียนรู้ค่ะ ก็จะเข้าไปในส่วนของเว็บมหาวิทยาลัยพะเยาและกดที่ส่วนงาน แล้วก็ต่อมาที่ศูนย์บรรณสารและการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ โดยศูนย์บรรณสารและการเรียนรู้เนี่ยค่ะ ก็จะได้ สร้างวิธีการเข้าใช้งานฐานข้อมูลจากภายนอกมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ทั้งหมด เจ็ด หน้าต่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ online database นะคะ ก็คือฐานข้อมูลออนไลน์ เป็นทรัพยากรสารสนเทศประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญในการให้บริการของห้องสมุดนะคะ ฐานข้อมูลออนไลน์มีทั้งเสียและไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะ และในส่วนของ Free Text Database นะคะ ก็เป็นฐานข้อมูลเฉพาะทางในด้านต่างๆนะคะ ค่ะ และในส่วนของ Free Database นะคะ ฐานข้อมูลฟรีเป็นทรัพยากรสารสนเทศประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญในการให้บริการของห้องสมุดนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลฟรีนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของแหล่งรวบรวมเครื่องมือที่ใช้รวบรวมงานวิจัยต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ใน ของในเรื่องของ Research Tool นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ e-database นะคะ เป็นฐานข้อมูลทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จากสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องจดหมายข่าวและเอกสารในการประชุมวิชาการนะคะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของ e-journal ออนไลน์คือวารสารอิเล็กทรอนิกส์ในรูปของฐานข้อมูลระบบออนไลน์ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของการรวบรวมฐานข้อมูลวิจัยภายนอกมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฐานข้อมูลของ ThaiLIS Digital Collection นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงการหนึ่งของ ThaiLIS นะครับ เพื่อให้บริการสืบค้นฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็ม ซึ่งเป็นเอกสารฉบับเต็มของวิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัยของอาจารย์ รวบรวมจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศ นักศึกษาและอาจารย์และบุคลากรนะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้อยู่ได้สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือ เข้าไปในผ่านสถาบันการศึกษาที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็สามารถใช้บริการสืบค้นผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของสถาบันการศึกษาที่เป็นสมาชิกได้โดยไม่ต้องล็อกอินนะครับ กรณีที่สองก็คือ สามารถใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายนอกสถาบันการศึกษานะครับ ก็สามารถทำการล็อกอินได้ดังนี้ครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็คือสมัครสมาชิกเพื่อใช้บริการระบบจัดเก็บเอกสารนะครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลผู้สมัครให้เรียบร้อย โดยเฉพาะอีเมลนะครับ ต้องกรอกให้ถูกต้องครบถ้วน เนื่องจากระบบจะส่งชื่อและรหัสผู้ใช้ ให้ท่านผ่านทางอีเมลดังกล่าวนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งผลการสมัคร พร้อมทั้งให้ผู้สมัครยืนยันหรือยกเลิกการสมัครผ่านทางอีเมลนะครับ หลังจากได้รับการยืนยันทางอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะส่งชื่อและรหัสผู้ใช้ผ่านทางอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากได้รับรหัสผ่านแล้วนะครับ ท่านสามารถใช้ ผู้ใช้และรหัสผ่านลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยครับ ซึ่งฐานข้อมูลของ ThaiLIS นะครับ สามารถค้นหาได้ สาม วิธีดังนี้ครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการค้นหาแบบพื้นฐานครับ หรือเรียกว่า Basic Search ครับ วิธีที่สองเรียกว่าการค้นหาแบบขั้นสูง หรือเรียกว่า Advanced Search นะครับ และวิธีที่สามก็คือการค้นหาแบบไล่เรียงนะครับ หรือ Browse Search นะครับ ซึ่งเราจะมาดูวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือการศึกษาแบบพื้นฐาน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราจะคลิกตรงที่ Basic Search นะครับ หลังจากนั้นก็คือจะพิมพ์คำสืบค้นในช่องค้นหา แล้วเราสามารถเลือกเขตข้อมูลหรือเลือกประเภทเอกสารได้ แล้วก็สามารถเลือกสถาบันที่มีเอกสารได้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองครับ คือการค้นหาแบบขั้นสูงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นคลิกตรงที่ Advanced Search นะครับ หลังจากนั้นก็คือพิมพ์คำสืบค้นในช่องค้นหา แล้วก็สามารถเลือกเขตข้อมูล เลือกประเภทเอกสาร เลือกสถาบันที่มีเอกสาร แล้วก็สามารถระบุขอบเขตของข้อมูลต่างๆ ได้ เช่นภาษาหรือปีนะครับ ส่วนวิธีที่สามครับ คือการค้นหาแบบไล่เรียงครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ ขั้นตอนแรกก็คือคลิกตรงที่ Browse นะครับ แล้วก็เลือกคำสืบค้นตามประเภทที่กำหนดให้นะครับ เช่นตัวเลือกหรือหัวเรื่องครับ หลังจากนั้นก็สามารถเลือกหัวข้อตามตัวอักษรที่ขึ้นต้น หรือพิมพ์หัวเรื่องที่ต้องการได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของการค้นหานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ผลการสืบค้นด้วยคำว่าโรคไข้เลือดออกนะครับ ซึ่งเมื่อคลิกค้นหาไปแล้วเนี่ยก็คือหน้าต่างจะแสดงจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้จากการค้น แล้วก็รายการผลลัพธ์ แล้วก็จำนวนผลลัพธ์ตามชนิดเอกสารหรือหน่วยงานนะครับ ซึ่งเมื่อเลือกรายการเอกสารที่ต้องการแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผลของโปรแกรมการสร้างพลังแกนนำชุมชนเพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในตำบลโนนสูง อำเภอ ชามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย หน้าต่างจะแสดงรายละเอียดเอกสารที่เลือกมีข้อมูลสำคัญได้แก่ ชื่อเอกสาร ผู้สร้างสรรค์ หัวเรื่อง ประเภทเอกสาร และสถาบันที่เผยแพร่เอกสารครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะแสดงรายการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดไฟล์เอกสารฉบับเต็มเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ก็จะให้เราติ๊กถูกตรงข้อความยอมรับเงื่อนไขก่อนดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราติ๊กถูกตรงนั้นแล้ว เราก็มากดปุ่มตรง ThaiLIS นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ของการค้นหาในฐานข้อมูล ThaiLIS ครับ
ค่ะสำหรับไทโจนะคะ หรือ Thai Journal Online นะคะ เป็นระบบฐานข้อมูลวารสารอิเล็กทรอนิกส์กลางของไทยค่ะ เป็นแหล่งรวมวารสารวิชาการที่ผลิตในประเทศไทยทุกวิสาทุกสาขาวิชานะคะ ทั้งสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ไทโจนะคะได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารของไทยนะคะ หรือ ที ซี ไอ ค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกวค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ หรือมจรนะคะ มหาวิทยาลัยวิทยาลัยธรรมศาสตร์มทค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์แห่งชาติค่ะ สำหรับไทโจนะคะ เป็นฐานข้อมูลที่เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปและนิสิตที่ต้องการสืบค้นข้อมูลประเภทบทความหรือวารสารภายในประเทศไทยนะคะ โดยเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ไอ ดอท ไทโจ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ค่ะ เราสามารถคลิกไปที่ช่องค้นหานะคะ จากนั้นเรื่องเราก็พิมพ์เรื่องที่เราสนใจลงไปค่ะ เมื่อเราคลิกคลิกตรงที่ช่องค้นหาแล้วนะคะ หน้าจอค่ะจะแสดงผลการค้นหาวารสารหรือบทความที่เราสนใจออกมานะคะ จะสังเกตได้ว่าเอ่อไอจะมีไอคอนสามตัวอยู่ใต้วารสารนั้นนะคะ ก็คือไอคอน Open Journal ค่ะ และไอคอน Open Issue ค่ะ และไอคอน Open Article ค่ะ ให้เรากดไปที่ Open Article หรือชื่อเรื่องได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หน้าจอแสดงผลออกมา และให้เราคลิกไปที่ พี ดี เอฟ ภาษาไทยค่ะ เพื่อทำการดาวน์โหลดบทความที่เราสนใจค่ะ ค่ะ เมื่อเราคลิกไปที่ พี ดี เอฟ ภาษาไทยแล้วนะคะ หน้าจอจะแสดงบทความที่เราสนใจและให้เราดาวน์กดไปที่ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ค่ะ ซึ่งไฟล์ที่ดาวน์โหลดนั้นนะคะ จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสืบค้นฐานข้อมูลของต่างประเทศนะคะ โดยการสืบค้นฐานข้อมูลผ่าน Google Scholar นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิลสกอลา ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะคะ อันดับแรกนะคะ การเข้าสู่การเข้าสู่ฐานข้อมูลของ Google Scholar นะคะ จะต้องมีการจัดทำโปรไฟล์หรือการสมัครสมาชิกของ Google Scholar ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ของ Google Scholar ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สกอลา ดอท กูเกิล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ จากนั้นค่ะ ลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชีรายชื่อของ Gmail นะคะ เมื่อลงชื่อเข้าใช้แล้วนะคะ ผู้ใช้สามารถเริ่มต้นใช้งาน Google Scholar นะคะ ได้เหมือน กูเกิล ดอท คอม ตามปกติค่ะ นั่นคือนะคะ ผู้ใช้สามารถป้อนคำที่ต้องการค้นหาลงใน Text Box นะคะ อย่างเช่น ดังตัวอย่างข้างต้นนะคะ ผู้ใช้สามารถป้อนคำหรือวลีหรือประโยคที่ต้องการเพื่อให้ Google Scholar ทำการหาประโยคสืบค้นค่ะ ฐานข้อมูล Google Scholar นะคะ มีรายละเอียดของหน้าจอการสืบค้น ซึ่งแสดงในภาพประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตัวกรองนะคะ บทความและงานวิจัยใช้เพื่อจำกัดผลการสืบค้นให้ลดขอบเขตหรือจัดเรียงการแสดงผลให้ตัว ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ให้มากที่สุดนะคะ ได้แก่การกำจัดปีที่พิมพ์ และการจำกัดประเภทของเอกสารหรือบทความที่ต้องการให้แสดงผล เช่น เฉพาะบทความวารสารงานวิจัย หรือต้องการให้แสดงผลเฉพาะสิทธิบัตรเท่านั้นเป็นต้นค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของชื่อเรื่องผู้แต่งและบทคัดย่อค่ะ ของบทความหรืองานวิจัยนั้นๆนะคะ ซึ่งผู้ใช้สามารถพิจารณาความเกี่ยวข้องของเอกสารกับคำค้นที่ผู้ใช้ใช้ในการสืบค้น โดยพิจารณาจากการทำไฮไลท์นะคะ หรือการแสดงผลเป็นตัวอักษรหนาในเนื้อหาที่เป็นบทคัดย่อนั้นๆค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เป็นส่วนของการอ้างอิงนะคะ ซึ่งใช้ประโยชน์ได้สามกรณีคือ หนึ่ง ใช้สำหรับอ้างอิงหรือทำบรรณานุกรมในกรณีที่ผู้ใช้ได้ใช้บทความหรืองานวิจัยชิ้นนั้นในการเขียนงานทางวิชาการของตนเองค่ะ สอง นะคะ ใช้เพื่อดูการอ้างอิงถึงในกรณีที่ต้องการทราบว่าบทความเรื่องบทความหรืองานวิจัยชิ้นดังกล่าวถูกนำไปอ้างอิงในงานวิชาการชิ้นใดบ้างนะคะ และสามค่ะ ใช้เพื่อสืบค้นเพิ่มเติมในกรณีที่ต้องการเอกสารหรือบทความอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โดย Google Scholar จะพิจารณาความเกี่ยวข้องจากเอกสารทางวิชาการที่มีผู้แต่งเป็นคนเดียวกัน และมีหัวเรื่องหรือขอบเขตสาขาวิชาที่เป็นสาขาวิชาเดียวกันค่ะ และสี่นะคะ แหล่งเชื่อมโยงไปยังเอกสารต้นฉบับค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารฉบับเต็มของบทความหรือผลงานทางวิชาการชิ้นนั้นๆ ซึ่งมักถูกจัด เก็บในฐานข้อมูลของห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษา หรือคลังสารสนเทศสถาบันในมหาวิทยาลัย ตลอดจนเว็บไซต์ของหน่วยงานซึ่งผู้แต่งที่เป็นเจ้าของผลงานนั้นๆสังกัดอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับฐานข้อมูลต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่เรียกว่า Science Direct นะคะ ซึ่งสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลนี้ได้นะคะ โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอนซ์ไดเรก ดอท คอม นะคะ ซึ่งตัวของฐานข้อมูล Science Direct นี้นะคะ เป็นฐานข้อมูลที่มีชื่อเสียงนะคะ มาจากสำนักพิมพ์ Elsevier Science นะคะ แล้วก็สำนักพิมพ์อื่นๆในเครือนะคะ โดยจะมีเนื้อหาในส่วนของ ประกอบไปด้วยทั้งส่วนของหนังสือนะคะ แล้วก็วารสารต่างๆนะคะ ที่ สะสมมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จนถึงปัจจุบันนะคะ โดย การแสดงผลเนื้อหาของฐานข้อมูลนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งรายการบรรณานุกรมนะคะ แล้วก็เนื้อหาบางส่วนเช่นส่วนของ Abstract นะคะ แล้วก็เอกสารฉบับเต็มหรือว่า Full Text นะคะ โดยจะมีทั้งในรูปแบบของ Open Access นะคะ หรือว่าเป็นการเข้าถึงโดยบุคคลทั่วไปได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Purchase คือต้องมีการชำระค่าใช้จ่าย ซึ่ง สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ก็อาจจะสามารถใช้ ส่วนของอินเทอร์เน็ตของม.พะเยาหรือว่าหรือที่เรียกว่า วี พี เอ็น ของม.พะเยานะคะ ในการเข้าระบบเพื่อเข้าดูเนื้อหาส่วนนี้ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของฐานข้อมูลนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายสาขาวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิทยาศาสตร์ กายภาพ และวิศวกรรมนะคะ วิทยาศาสตร์ ชีวภาพ วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ แล้วก็รวมไปถึงส่วนของเอ่อสังคมศาสตร์ แล้วก็มนุษยวิทยานะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ถัดไปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลของเอ่อหมวดหมู่ย่อยนะคะ ของแต่ละ สาขาวิชานะคะ ว่าแต่ละสาขาวิชานี้มีสาขาวิชาย่อยอะไรบ้างนะคะ โดยสามารถสืบค้นได้ สืบค้นแบบไม่ใช้คำค้นได้ตามสาขาวิชาย่อยที่สนใจนะคะ ก็กดไปตามสาขาวิชาย่อยที่สนใจ ก็ส่วนนี้จะมีประโยชน์คือสามารถค้นหา ส่วนของหนังสือหรือวารสารนะคะ ว่ามี มีหนังสือหรือวารสารไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่เราสนใจนะคะ โดยเป็นการสืบค้นแบบกว้างนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปใน สาขาวิชาที่เราสนใจอย่างเช่นวิทยาศาสตร์ สุขภาพนะคะ ในหมวดของการแพทย์และทันตแพทย์นะคะ Medicine and Dentistry นะคะ ในกรอบด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามี subdomain ให้เราเลือกไปอีกทีนึงนะคะ เป็นส่วน ของสาขาวิชาย่อยลงไปอีกนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถค้นคว้าได้เฉพาะเจาะจงในหมวดในหมวดหมู่นั้นได้มากขึ้น โดยการแสดงผลของแต่ละแต่ละเนื้อหาก็จะเรียงเรียงตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ ตามตัวอักษรค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการค้นหา บทความวารสารงานวิจัยหรือว่าตัวหนังสือที่ เป็นการสืบค้นแบบใช้คำค้นนะคะ โดยเราสามารถพิมพ์ keyword หรือข้อความไปใน field แต่ละ field ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ keyword หรือว่าชื่อของผู้แต่งนะคะ ชื่อหนังสือหรือวารสารนะคะ ปี ปีที่พิมพ์ ฉบับที่พิมพ์ หรือว่าแม้กระทั่งความละเอียดระดับเลขหน้านะคะ เราก็สามารถพิมพ์ในส่วนที่เราต้องการค้นหาได้ แล้วก็กดปุ่มค้นหา นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของ เป็นการค้นคว้าที่จะเฉพาะเจาะจงตรงกับความต้องการของเรานะคะ ซึ่งตัวอย่างในสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างการสืบค้น โดยใช้ keyword นะคะ อย่างเช่นเราต้องการค้นหา เนื้อหาที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ เราก็จะใช้คำว่า cancer เนาะ cancer นี้นะคะก็จะเป็น keyword ที่เราค้นหาแล้วก็จะแสดงผลออกมานะคะ ว่ามีทั้งเนื้อหาที่เป็น Open Access แล้วก็เป็นในส่วนของ Purchase นะคะ โดยในกรอบด้านซ้ายมือนะคะจะเป็น เอ่อเหมือนเป็นฟิลเตอร์เป็นตัวกรองกำหนดขอบเขตการค้นหาเพิ่มเติมนะคะว่าเราจะมีการค้นหาให้จำเพาะเจาะจงตามความต้องการของเราเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ อย่างเช่นเราต้องการหาว่าเนื้อหาที่เราต้องการอยู่ในปีไหนนะคะมีรูปรูปแบบลักษณะของสิ่งพิมพ์นั้นเป็นแบบไหน ว่าเป็นบทความหรือเป็นหนังสือเราก็สามารถเลือกในกรอบด้านซ้ายนี้ได้เพื่อความจำเพาะเจาะจงในการค้นหานะคะโดยเอ่อ สิ่งพิมพ์วารสารหรือหนังสือต่างๆที่เป็นแบบ Open Access สามารถดาวน์โหลดได้เลยก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด พี ดี เอฟ นะคะตามกรอบสีเขียวที่ขึ้นในสไลด์เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยแต่ในส่วนที่ไม่มีคำว่าดาวน์โหลด พี ดี เอฟ นี้อาจจะเป็นส่วนของการที่ต้องมีการชำระค่าใช้จ่ายหรือว่าต้องมีการเข้าถึง เอ่ออินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยถึงจะเข้าถึงเนื้อหาทั้งหมดได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาที่เป็นรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล บนหน้าเว็บว่ารายละเอียดของเนื้อหาแต่ละอันเป็นอย่างไรก่อนที่จะดาวน์โหลดเราก็สามารถกดเข้าไปตามหัวข้อที่เราสนใจได้นะคะ โดยสไลด์ถัดไปค่ะก็จะเป็นตัวอย่างที่เรากดเข้ามาดูตรงนี้เมื่อกดเข้ามาดูแล้วถ้าเป็นแบบ Open Access หรือว่าเป็นแบบ Purchase ก็ตามนะคะก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด พี ดี เอฟ อยู่ข้างบนตามกรอบสีแดงบนสไลด์นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะตามเงื่อนไขว่าเป็น Open หรือว่าเป็น Purchase นะคะค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนของฐานข้อมูล Science Direct ค่ะ
ค่ะสำหรับฐานข้อมูล PubMed นะคะ เป็นการรวบรวมเอกสารด้านชีวการแพทย์มากกว่า สามสิบสอง ล้านนะคะ จาก Medline วารสารวิทยาศาสตร์ชีวภาพและหนังสือออนไลน์นะคะ ที่มีลิงก์ไปยังฉบับเต็มจาก PubMed Central เว็บไซต์และเว็บไซต์ที่เผยแพร่ค่ะ จากการ สืบค้น ฐานข้อมูล PubMed ขั้นพื้นฐานนะคะ ขั้นตอนแรกคือเข้าไปที่เว็บไซต์ PubMed หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พับเมด ดอท เอ็น ซี บี ไอ ดอท เอ็น แอล เอ็ม ดอท เอ็น ไอ เอช ดอท จี โอ วี ค่ะ จากนั้นนะคะเราใส่คำที่ต้องการค้นหาในช่อง Search PubMed นะคะ มีเทคนิคการสืบค้น PubMed อยู่ สาม เทคนิคนะคะ หนึ่ง คือสืบค้นโดยใช้ตัวเชื่อม and or หรือ not ค่ะ and ก็คือต้องการค้นหาทุกคำนะคะ or ก็คือค้นหาอย่างน้อยหนึ่งคำหรือ not ปฏิเสธการค้นหาค่ะ และเทคนิคที่สองนะคะ คือการใส่เครื่องหมายดอกจันเพื่อละตัวอักษรตั้งแต่ศูนย์ตัวอักษรเป็นต้นไปนะคะ และสามการใส่ข้อความในเครื่องหมายคำพูดนะคะ เพื่อค้นหาตรงตามตัว ที่พิมพ์ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเรากดปุ่ม Search เข้าไปนะคะ เราจะพบ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กับที่เราค้นหาค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ อันนี้ จากกรอบทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นวิธีการจัดเรียงการสืบค้นนะคะ ตามลักษณะผลงาน คุณสมบัติผลงาน ประเภทผลงาน และปีของผลงานค่ะ และต่อไปกรอบทางด้านขวามือนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ กรอบทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นการจัดเรียงผลการสืบค้นค่ะ เป็นแบบบทความที่เผยแพร่ล่าสุด บทความที่ตรงกับคำค้นหามากที่สุด และปีที่พิมพ์ค่ะ จากนั้นเมื่อเราเลือกหัวข้อที่เราสนใจนะคะ ผลลัพธ์ของ PubMed จะแสดงข้อมูลการอ้างอิงเท่านั้นค่ะ ซึ่งเราจะเห็นทางด้านขวามือนะคะ จะแสดงลิงก์ไปยังฉบับเต็มให้ค่ะ ค่ะสำหรับฐานข้อมูลงานวิจัยสำหรับบุคคลทั่วไปและนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ก็ขอการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ